เขาว่ากันว่าตามสถิติแล้วพบว่าผู้ชายหนึ่งร้อยคนมักจะเป็นเกย์สามสิบคน เป็นสามีเกย์ยี่สิบคน มีเมียแล้วยี่สิบคน อยู่ในคุกสิบคน ไร้สมรรถภาพทางเพศห้าคน มุ่งสู่นิพพานห้าคน เป็นเอดส์สามคน และอยู่ในโรงพยาบาลบ้าอีกหนึ่งคนครับ จะเห็นได้ว่ามีผู้ชายที่สามารถใช้การได้เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น และผมก็เป็นหนึ่งในร้อยคนนั่นแหละครับ
อย่าปวดขี้วะ ไม่ไหวแล้ว ฮัลโหลมึงอยู่ไหนเนี่ยอีดอกกูลองจนหน้าแห้งไอ้ไฟ เอองั้นกูรอในห้องน้ำด้วยกันนะมาเร็วๆเพราะเดี๋ยวกูจะรีบไปสั่งผู้ชาย โหยสมัครลงนานมากเลย
โอ้ยช้างเลสรถมันติดมึงก็ใจเย็นๆสิป้าป้าเดี๋ยวพาไปส่งผู้ชาย
เนี่ยไอ้ปิ๊กไอ้เคลยังไม่มาเลยอ่ะ
อีดอกสองตัวนี้เอาอีกแล้วเหรอเซเลบอีกแล้วเหรอ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
ผมใช้เฮ้ยทำไมผมสวยจังอะ
ใช่ได้เกียวอ่ะ
เบเกียวโปรตีน
ใช
เครื่องฟิสตาติกแน่
่ อ่ะใช่เลยตรงนั้นแหละ
จะบ้าเหรอใช้อะไรดีๆแพนทีน
ใช้แพนทีนนะ ใช่
ว่าแล้วทำไมผมสวย
สวยจัง
รอมันอีกนานไหมเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วนี่สองตัวเนี้ย
ไม่รู้เลยเห็นบอกนั่งรถอยู่อ่ะ
โอ้โหเช็ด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 กูมั่ง โอ้โหเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวผู้ชายไม่ชอบ
มันสวยจังเลยนี่ไอ้
ไอ้ช้างรักสองตัวนั้นอยู่ไหนอ่ะ
สงสัยไม่อยู่ห้องน้ำมั้งมันชอบหาผู้ชายเยี่ยวอ่ะ
เดี๋ยวรถ
นี่นะหน้าฉันใสขึ้นนะฉันซื้อครีมมาใช้ด้วยแหละ
นี่ถ้าอยากถ้าอยากใส่เอานี่เลยดอกเดี๋ยวขัดหน้าให้เอาไหม
ขอโทษนะยี่ดอกฉันมาช้า
โอ้โห อีสองเซเลบเป็นนี้ประจำเลย หน้าไม่ค่อยเนียนเลยนะ เอาพี่ขัดหน้าหน่อยไหมดอก
ที่รัก
นี่เป็นม้วนผมที่ไหนมา
ฉันใช้ได้เดียวแล้วสวยมากโอ้ดูสิเนี่ย
ทำไม
เกียวไดเกียวนี่ยี่ห้อน้ำมันใช่ไหม
ใช่เลยฉันล่าโหลดทุกวันเลยล่ะ
ทำไมทำไมมาช้าเนี่ยทำไมมาช้า
นี่เลยนี่เลย
ทำไมสองผู้ชาย
สองผู้ชาย
สวยนิดนึงนะแหม เนี่ยรู้ไหมเนี่ยอีดอกนี่เอาขั้นเนื้อขั้นตัวมากเลยอยากเข้าไปผู้ชายในห้อง
โอ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยตุ๊ดนี่หว่า ชิบหายแล้ว เชี่ยวเนี่ย ไปก่อน
ไปไปเราไปผู้ชายเลยเหรอไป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  อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มึงคิดว่ากูไม่รู้หรอว่าเป็นกระเทย
เฮ้ยมีอาจารย์วานี่หว่าอาจารย์วาแกยิ่งเป็น
เออเออเออรีบไปดีกว่า
โถอีดอกเงียบยังกับป่าช้า
อะไรวะปิ๊ก แกว่าป่ะไม่มีผู้ชายเลยว่ะ
ใช่ห้องนี้ทำไมมันเงียบจังเลยวะ
นั่นไงมาแล้วโอ้เซ็งเลยมีแต่ชะนี
หน้าตาแต่ละตัวนี่ดูไม่ได้เลย
เฮ้ยเราแมงก่อนเลยเฮ้ยเซ็งมาดูบอล
เฮ้ยมันดูชอบมากเลยแม่
ชอบทีมแมนยูว่าชนะกี่ลูกอ่ะ
แปด
แปดเลยเหรอ
ใช่เลย
อุ้ยยิงบาซ่าอุ้ยอุ้ย
อุ้ยปิ๊ก
ปิ๊ก
ร้ายว่ะ
อย่าแย่อย่าแย่มาก ไอเลยพอพูดแชมป์เสร็จ
เออขอโทษนะครับคือผมขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหม
เอาพิมพ์บีบีไปได้ไหมคะ
เผอิญว่าผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์แบบนั้นนะครับผมใช้โทรศัพท์ธรรมดาครับพ่อผมซื้อให้
ยังกล้ามาอีกนะคะ
หัวเราะหัวเราะ
ไอโฟนแล้วค่ะ ไอโฟนห้าแล้วค่ะ
รู้จักป่ะ
เตรียมมุกอะไรมาใหม่ๆมั้งได้ไหม
ให้เธอปะ
เตรียมตัวมาก่อนไปนั่งปะ
ขอโทษนะคะเสียเวลาไปไกลปะ
ทีนี้ก็เรื่องมาเถอะ
สนใจไหมคนแบบนี้นะคะอะไรไม่รู้
ครับครับ
ตอนลงอะลงกันเป็นร้อยตอนเรียนทำไมมินแค่เนี้ยฮะ จรัญ Nattawut ธีรศักดิ์ จิติยา อนัตตา สาวิตรี รพีพันธ์ อิสรพงษ์ เอาให้แน่นะ อนัคบุตร ไอ้มา วรเชษฐ์
เป็นแน่ๆ ดูสิมันแอบแอบดูสิ
เป็นอะไรกันนะฮะกรีดวีดว้ายกันอยู่ได้ ไม่ได้เรื่อง พาลูกอะที่เพิ่งมามาเช็คชื่อก่อนเร็ว ชื่ออะไรเรา ปากกาครูไม่ติดอ่ะขอยืมก่อน ไปนั่งได้แล้วไป อ่ะวันนี้อาจารย์มาแค่เช็คชื่ออาจารย์มีประชุมด่วน กลับบ้านมาได้แล้วปะ
อยากไปกินเหล้าอยากกินยำแหนม กินยำแหนมนะ อยากกินยำแหนม ยำแหนม เรื่องอยากกินยำแหนม เออนี่ก็เรื่องจริงเออเรื่องจริง
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไอ้ปีกไปไหนอ่ะ
มันบอกว่ามันจะกลับไปรอที่นู่นน่ะ
โหยดอกนี่มันตอแหลจริงเลยนะ ห่วงผู้ชาย แทนเฮ้ยนั่นไงแทน
อยากได้เบอร์จังเลยอ่ะ
ชวนไปแดกมากว่าเราวางแผน
เออ
อัดตูดแม่งเลย
เดี๋ยวขอเบอร์ใครเข้าไปขออ่ะ
มึงไง
กูเออแล้วเวลาแดกอ่ะ
ด้วยกัน
เออกูก็กูวะ
ไปเลย
อ๋อเดี๋ยวจะกลับแล้วครับ
คือ
ไปกินเหล้าด้วยกันเลยอ่ะแล้วชวนผู้หญิงแล้ว
อ๋อ
ไปที่ไหนครับ
แถว
แถวนี้แหละร้านเหล้าหรือว่าอะไรก็ได้
เดี๋ยวจะได้โทร
ครับไปกดได้
เดี๋ยว ครับ
ครับ มาได้นะครับ เนี่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับแล้วเจอกัน
เจอกัน
เจอกันลงมา
เฮ้ยเนี่ยกูได้เลยมาเลยเว้ย
จริงเหรอวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จานครับครับจานครับโชคดีเจอกันครับ
เสร็จกู
อ้าวแพ้
เอาจานสวัสดีครับ
อืม วันนี้อากาศร้อน
ครับผม
แพ้
ครับ
รู้นะ เป็น
เป็นไรครับจาน
ที่เห็นดีหน้า ทำหน้าหาสะดวกจัดให้อาจารย์สักดอก
ไม่มีใครรู้เลยครับอาจารย์
ไม่มีใครจะรู้ รู้กันสองคน ไปเดี๋ยวครูไปปิดประตู
เสียงที่เลยวะ เสียงที่เลยวะเนี่ย โอ้ เสียงที่เลยวะ เฮ้ย มีเรื่องจะบอกว่ะ
มีอะไร
อะไรหรอ ไอ้ทอง มันเก๊
เฮ้ยเฮ้ย
มึงไม่ไร้สาระ
อะไรอ่ะ
เออ
รู้ได้ไง
โกหกแล้วโกหกแล้ว
ไม่จริงอ่ะ
โกหกโกหก
เห็นที่ไหน
โกหกโกหก
ในห้องน้ำกับอาจารย์น่ะ
เฮ้ย
อาจารย์อะไร
อาจารย์อะไร
อาจารย์เนี่ยนะ
สอนเราว่าเมื่อบ่าย
อาจารย์ว่า
อาจารย์ว่าบ้าเหรอ
จริง
บ้าแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อาจารย์วาเนี่ยนะจะเป็นเกย์
ๆขี้อยู่กูขี้อยู่ห้องน้ำข้าง
ไกด์มันไม่ได้อะไรหรอกนะเอ็งสร้างเรื่องอย่างเงี้ย
ๆเฮ้ยกูพูดจริง กูโธ่กูขี้อยู่ห้องน้ำข้างๆแล้วกูเห็นเขาเสียงได้ยินเสียงเงี้ยเลย
ไกด์
อย่างเงี้ยเลย
ไกด์
จริง
ไม่จริง
พอเถอะนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอถามเดี๋ยวรอถามเดี๋ยวแทนก็มา
ขอร้องไป
เดี๋ยวแทนก็มา
ไม่มีใครมันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าเกิดขึ้นไปไหนไปเถอะพอ
เออ
จริง
อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
โกหกเพื่อน
ๆไม่มีอะไรดีขึ้นมา
ไม่เห็นว่าข้าเป็นเพื่อนเหรอโกหกเงี้ย
ตลกดีขับไปดิ ชอบฟังเงี้ย
ไป
ไปเลยเหี้ยคนไปเลยเหรอเออเจอ
เออ
ไม่ไปตีกันอยู่รู้ไหมเนี่ยกูเพน
มันมาแล้วอ่อย
เอาเอามานานยัง
มาแล้วเหรอ
แล้ว เมื่อกี้กลับไปธุระมา
ไปไหนมา
อ๋อเมื่อกี้ ทำกันบ้านมาที่มอไม่ได้มีอะไรก็รีบมา
แต่ว่าเรามีอะไรจะถามเธอด้วย
ถามอะไรอ่ะ
เป็นหรือเปล่า
แต่ว่า อย่างนั้นนะ
ว่าอย่างนั้นอะ
เราเป็นนะ
รู้คือรับอ่ะ
เราลุกอะ
ฮะ เฮ้ย
แล้วใครรับอ่ะใครรับอ่ะ
จานรับเองอ่ะ รับไม่ได้
จ้า เป็นเหมือนกันเหรอเนี่ยเป็นเหรอ
พี่แกดูดิจับเราได้แล้วว่าว่าเราเป็น
เป็นเราจับได้แล้วว่า
พีคเอาไงดีโอเค
เออเราก็เป็นน่ะ
เออเราก็เป็นน่ะ ไหนไหนไหนแล้วเราสี่คนก็เป็นเหมือนกัน
แล้วไกด์อ่ะแล้ว
ไกด์มีไกด์คนเดียวเป็นผู้ชายอ่ะ
โอ้ ไกด์ก็พูดความจริงดิเออสิ
เออ
สงสารไกด์ว่ะ
สงสารไกด์อ่ะ ตามหาไกด์กันไหม
ครับ เรื่องราวทั้งหมดของผม ชายแท้ๆพูดไปใครเขาก็ไม่เชื่อ บอกรักใครเขาก็ไม่สน บางทีมันก็ต้องการใครมาเข้าใจเหมือนคนทั่วไปเหมือนกันนั่นแหละครับ แต่ก็เอาเถอะครับ ชายกลางๆอย่างผม <laughs> ไม่ยอมแพ้มันหรอก
เขาคนนั้นหันมามองแต่คุณ แต่คุณก็มองข้ามไปเขาคนนั้นก็รอมาร่วมปี แต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนนั้นเห็นมารออยู่ตอนเย็น คุณก็บอกพี่ชาย แต่ยังก็ชอบมาระบายบอกว่าคุณเหงาใจ เฝ้ามองดูคุณมาตั้งนาน อยากบอกอะไรหน่อยได้ไหม ว่าผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นวุ้นมันน่าเสียดาย ลองคบแค่ผู้ชายกลางกลาง อย่างผมได้ไหม